สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 715 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ทุกคน เตรียมตัวให้พร้อม พวกเจ้าต้องการที่จะหนีอย่างนั้นเหรอ ครั้งนี้ไม่ว่าอย่างไงเจ้าก็หนีไม่พ้นหรอกหมิงหวัง นี่ยังไม่เริ่มดำเนินการอีกอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงคนนี้จะไว้ใจได้จริงๆไหมนะ เจ้าจะใจร้อนเกินไปไหม ทุกอย่างบนสวรรค์และโลกมนุษย์ล้วนมีต้นกำเนิดเดียวกันไม่สามารถมองเห็นได้ไม่มีตัวตน อย่าเล่า ลูกชิงอิงเจ้าช่างกล้ายิ่งนัก ท่านพี่ ราชันอมตะเจียงเจียการกระทำในครั้งนี้ของข้าเพื่อที่จะช่วยชีวิตน้องชายของข้าถึงแม้ว่ามันจะลงเอยเช่นนี้ก็ตามข้าไม่มีทางเลือกอื่น ในตอนนี้พวกเขาถูกเคลื่อนย้ายออกไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ห่างออกไปร่างกายของพวกเขายังคงมีกลิ่นอายของวิญญาณอมตะอยู่ท่านสามารถพึ่งพาสัญลักษณ์นี้ตามพวกเขาไปได้ในอีก100ชั่วลมหายใจ ลูกชิงอิงเจ้ารู้หรือเปล่าว่าเจ้าปล่อยใครไปนะน้องชายของเจ้ามีค่าเทียบเท่ากับชินหนานอย่างนั้นหรอหากว่าเผ่าวิญญาณอมตะไม่มีจักรพรรดิเก้าสวรรค์คอยคุ้มหัวอยู่ในที่แห่งนี้ข้าคงสังหารเจ้าไปแล้วล่ะ แม้ว่าข้าจะไม่สังหารเจ้าแต่ข้าต้องให้บทเรียนแก่เจ้า ในเมื่อเจ้ารักน้องชายของเจ้ามากการเจ็บตัวเพื่อน้องชายของเจ้าก็คงจะไม่เป็นอะไรมากสินะ ให้ตายเถอะราชาอมตะเจียงเจียนี่เจ้ากล้าได้ยังไงณพื้นที่ไกลออกไปหมื่นลี้ทางตะวันตกเฉียงใต้ ฮ่าในที่สุดก็หนีออกมาจนได้หมิงหวังผู้อาวุโสเซี่ยเหยียนเป็นยังไงบ้าง หากว่าไม่เป็นพ่อข้าผู้อาวุโสเซี่ยเหยียนก็คงจะไม่ดูแย่ถึงขนาดนี้ เจ้ามาได้ทันเวลาพอดีเราสามารถช่วยชีวิตเขาได้แต่ร่างกายของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากที่อาการบาดเจ็บได้รับการฟื้นฟูขึ้นแล้วพลังวรยุทธ์ของเขาอาจจะลดลงเหลือเพียงแค่ขอบเขตอมตะมนุษย์เช่นเดิม อะไรนะ ไม่ว่าผู้อาวุโสเซี่ยเหยียนจะตื่นขึ้นมาเมื่อใดข้าก็จะไม่ลังเลในการให้ความช่วยเหลือเขาทุกเรื่องสำหรับหลงเสวียนหลิงข้าจะจบการต่อสู้นี้เองข้าไม่ต้องการให้ผู้อาวุโสเซี่ยเหยียนเข้ามาแทรกอีกต่อไป หลังจากที่มาถึงที่นี่ข้าก็ได้ส่งพลังปานสัมผัสไปยังราชาอมตะกูหลิง เขาบอกว่าเราสามารถใช้ป้ายนี้เพื่อแก้ไขวิกฤตได้โดยตรงเลย ไม่จำเป็นที่ตัวเขาต้องมาด้วยตนเอง ลู่ชิงอินคนนี้ไม่ธรรมดาเช่นกัน นางไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยพวกเราไปแน่ พวกเราต้องรีบออกจากสถานที่แห่งนี้ก่อน ชินหนานข้าจะไม่ได้เข้าไปพื้นที่ชั้นในกับเจ้าด้วย ข้าจะกลับไปยังพื้นที่อูฟานหลังจากได้รับสมบัติล้ำค่าแล้ว ข้าอยากจะกลับเข้าสู่ดินแดนต้องห้ามหลิวเหอเพื่อแย่งชิงมรดกสืบทอด เราก็เช่นเดียวกัน
เราก็เช่นเดียวกัน
ยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้ข้าก็แบกผู้บาดเจ็บไว้บนหลังด้วย จะเป็นการดีที่สุดที่ข้าจะไม่ไปยังพื้นที่ที่อันตราย ชินหนานข้าจะไปกับพวกเขาด้วย ชินหนานสิ่งที่อยู่เบื้องหลังของโลหิตปีศาจนั่นอยู่ที่นี่ข้าบอกอะไรเจ้ามากไม่ได้ แต่ข้าบอกเจ้าได้ว่ามันคือสุสานมีบางคนที่ยังมีชีวิตอาศัยอยู่ที่นั่น หากเป็นเช่นนี้ถ้าหากจักรพรรดินีเฟยเย่คิดถูก ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่จะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเกี่ยวกับชีวิตก่อนของข้า ตกลงถ้าอย่างนั้นพวกเราก็แยกทางกันตรงนี้เถอะ ส่วนลึกเข้าไปยังดินแดนต้องห้ามลิวเหอ ปาเหยาและคนอื่นๆคงจะไปถึงที่ปลอดภัยแล้วสินะ ชินหนานดูเหมือนว่าข้าจะตามเจ้าทันแล้วสินะ คงจะเป็นฝีมือของนางสินะ หากราชาผู้นี้ได้พบนางอีกครั้งข้าจะเป็นคนสังหารนางในทันทีเลย เอ๊ะชินหนานเจ้าอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอ ดีเลยข้าจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก ตายซะเถอะ ดูเหมือนว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วคงต้องใช้ป้ายของราชันอมตะกูหลิง เป็นถึงผู้ปกครองไร้เทียมทาน สง่าผ่าเผยและสมบูรณ์แบบ หากแต่รังแกบุรุษรุ่นเยาว์ผู้มีเพียงระดับพลังอมตะสวรรค์ขั้นที่5เท่านั้น หากเรื่องนี้กระจายออกไปมันจะไม่ทำให้โลกทั้งโลกต้องขบขันหรือยังไง ชินหนานมันไม่ง่ายเลยที่จะสังหารเจ้า แต่มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเจตจำนงเท่านั้น แล้วเจ้าคิดว่าจะหยุดยั้งข้าได้อย่างนั้นเหรอ?